เบ็ดครับ แพะหรือแบะ ม่อนเดียวกันบ่วะ ครับ เถียง นี่ครับเจ้าของนาเพิ่นเพิ่นนอนนา มันว่าครับ หายก็สวนสัตว์ครับ แหวะ ครับน้อง ครับมองเขามาใส่เบ็ดครับมื้อแลง พี่น้อง <laughs> นะครับกำลังนอนครับ เอาส่วนหัวค่ำอุ้ยลูกคือตาหักแถววะ ครับมันตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยยังตาหักครับบัด ครับไปรุ่นตอนยามเบ็ดน้ำกันครับ เอาฮอดเสร็จแล้ว ครับไปติดตามเมืองพ่อใหญ่เสียสมครับ เอียง <coughs> เอียน
ขนาดซับลงหลุดเลยอยู่ ถือบ่ละวิว ยกมันนะ
ดี อยู่ ถือเอียนพี่น้อง พ่อใหญ่เสียสมอีกแล้วครับ มืดปลาเขา ข่อยตี้ปลาดุกตัวซ้ำแขน ยกขึ้นแมงรุดตุบหลวดโอ้ยจิตใจทำลายผักโพด
สี่โตแล้วเด้อพี่น้องมือนี่
โอ้ ทางวันนี้จะโตอยู่
ตายเลยครับ
ตายแล้วถึงเอาวันนี้ปลาตัว
แข็งจะนะ เปิด
ครับปลาไหลตรงน้ำเงา
หลายหลักฐานเป็นไง
มันเหมือนกับปลาเขาถือเกียนแต่ละเทีย ได้ตัวที่สี่แล้วครับ ตายปวดเข้าไป
สอนเกี่ยวคอนะ
ตัวที่สี่แล้วครับ
งูยัง
ติดตามพ่อใหญ่เสียสมต่อไปครับผม มาคักเสียสม <laughs> เสียมัน รู้ปะ
มุนไปสองสาม
คือเย็น
เบอร์สิบเจ็ด
เดินต่อไปครับผม ไหนไม่ดึงบ่ ใส่เงี้ยไหมเงี้ย
มันมาไม่แต่นี่ เอาเข็ม เดี๋ยวที่พญานาคนี่แหละ
ขนาดเงี้ยว่าได้ตกน้ำมันแลนมาแล้วครับ มันหลอนวิธี แต่คือเบ็ดกบกันเลยตัว นี่สิกิน
ตายแบบ
บันๆ ตายแบบปลาเน่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขั้นเงือบครับขั้นเงือบ เงือบครับพี่น้อง
ไปก่อเขาติงน้ำครับ
ใครจะเป็นไอ้ลูกครับขันจะส่งนี่ครับ
เบิดแตะบักดุกแล้วก็สิมุนปาน นี่พี่น้องอยู่หรือบ่อยู่ครับ
ลูกนี้ครับพี่น้อง ดูไว้อยู่ครับ
เกินไป
นี่จะเป็นหยังกับตังของกู
ตั้งไว้คือเก่าอีก
สองดูก็ได้พี่น้องเมือน
อ๋อได้สามแล้วได้ดู สองหรือสามวะ เออ
กินโม่เคยมาวะ
ไปมา
งงเด้อ
วัยรุ่นเสียสมครับ ถือปลาดุกมันก็ใส่คือเขาครับ ดุกถือมันปลาขาวที่มาถือ เจ้ามะนาว
นั่น สองงง
เขากำลังแตกห่วงครับ เขาดอก การยกเยอะไปอีก นะพี่น้องตามต่อไปครับ เฮ้ยเฮ้ยมีไหมมีไหม ทำไมทำปลาลูกปุกปิก
เอาไว้ไม่เอาไม่ถึงเลยครับ ยายเล่าหันเลย ยายไม่ติด
สิว่าใหญ่มาก <laughs> ใส่แล้วก็ย่างกลับไปเงี้ยหลอนโอ้ย ใส่ให้แมงตอนบักใหญ่ตัว นั่นเดี๋ยวพอดีค่ำ
หัวได้ลูกน้องโต
ครับรุ่นยามมื้อเช้าครับ <coughs> ไปติดตามของผมต่อครับผมสิย่างไปเบิ่งครับถือก็ยังสิเอาบ่ถือก็ปล่อยมันไว้เงี้ยหลอนสร้างมันครับ <laughs> ตายแฝๆ เจ็บตีน เดี๋ยวให้เพิ่นไปผู้เดียวเลยครับ ทางมันเป็นแต่ยางครับพี่น้อง นี่อะไร แม่นใส่น้ำข้างน้ำปลาบ่กินคือกังเวนเลยวะ ส่วนของคำมันถือดีกว่าอยู่ นี่เสียสมเพิ่น
หนังฟ้า เดินเลย
ครับติดตามต่อไปครับผมมีแนวใด น้ำไหลพี่น้อง นี่ครับนี่เป็นใส่กันเด็ก ติดคูเลยครับอยู่นี่ หายไปใส่ยิก น้ำบ่ไหลเลยพี่น้องเบิ่งรถครับน้ำขังกันแท้ ท่วมหลังตีนบ่บุ นี่เนาะเปิดใส่ซะก่อนครับ เปิดหญ้าให้สะอาดใส่ครับ
เนี่ยข้างหลังเนาะ
ฮะ
ข้างหลังเงาเลยจ้ะ
ต้มปลาบ่ อืม
ข้างหลังกินทั้งยังก็แซ่บครับกินทั้งของหวานก็แซ่บ
เยอะบอกไป <laughs> พักยังก็ของหวานเลย นี่แล้วปลาให้นี่นั้นไหล ครับติดตามต่อไปผม น้องเห็นเขียดหมูครับ นี่นะน้องเห็นเขียดหมูครับ เห็นปะ เห็นน้องเห็นปะเห็นไล่ครับ มันก็บ่ไปใส่เนอกปัจจังสี ฮะ ตามต่อไปครับผม นี่อะไรห้อง รอบสุดท้ายแล้วล่ะครับเมื่อยละ ยามแล้วบ่มี ฮะเห็นบ่พี่น้อง เขาก็บอกว่าดึงทั้งสองหลังแมนเลยบัด ไปนั่นหลังเทิงงานมามา ยุบยุบยุบแล้ว
นี่คือ
ฮะ
นี่คืออยู่
รุดล่ะ
ปเข็มตอด
โอ้ย อิหยังดึงเข้าไปวะ จากกำปูยามเอาก็บ่มี เบ็ดผ่านต้นเพิ่นเท่าไหร่วะวัยรุ่นเสียสมเบ็ดจ้าหลัง เบ็ดเพิ่นประมาณแปดสิบครับเบ็ดผมอีกสาวเบ็ดร้อยกว่าครับมื้อนี้
หกสิบ
เอาไล่ไปตัว ใส่เงี้ยครับ เงี้ยเอียนครับเอียนบ่มีตา <laughs> ครับเดินต่อไปครับผม
ลากเข้าไปดีเลยบ่
ไปอย่างวะไปเชิง ย่างต่อไปครับผม เบิ่งว่าพี่น้องเบ็ดผม ยามมาเห็นสาตาดี อยู่คือเก่า นั่นแหละอยู่คือเก่า เห็นบ่พี่น้องยามไปสะท้อนแสงนี่ครับ หนาดใส่เงียปางบ่ไป คือเก่าครับ โอ้ย ตามต่อไปครับผม ไปแล้วพี่น้องปลาดุก ต้น ทีเดียวมาเสียบหลังนี่นะ บ่เอาไม่แน่เสียบบ่ดอก ไปผู้เดียวครับบ้านเขายังเสียทุกผม เสียสมทีมผมแล้ว ยังต่อไปครับผมมันซีเรียสครับ เนี่ยเพียงตัวเดียวครับ ติดตามครับผมเป็นแนวเบิ่งรถพี่น้องตัวปลากินเบ็ด โอ้ย เขาอยากเก็บกันครับผม เรียบร้อยครับไปต่อครับผมเบิ่งตัวปลาพี่น้องพี่กีเดียน ว่ามันซ้ำกัน มันอีหยังดึงกระดอกกระเดียสิเนาะ ดึงแล้วก็บ่อยู่ที่กู ใส่เงี้ยก่อนครับพี่น้องเหยียบเบิดครับหลังเหยียบปลากระเดือดครับ ปลากระดีนะครับมือคือกัน เงี้ยขี้เดียนไปแล้วครับบัด ยางเลาะยางเดียวครับ <laughs> มันก็ดึงเข้าพี่น้องไหวงู อุ้ยงูยังมาตัวใหญ่ อันนี้ก็ดึงมาอ๋อ บ้ายามเมียเบิดดึงดีเว้ย เมียบ่ร้อนใส่ งัดเข้าไปครับ เบ็ดกบก็คือเก่า ยามบ่ใส่จอบดีครับยามใส่บ่มาตะไคร้ เบิดแล้วพี่น้องครับ ไปเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ ฮอดรถแล้วครับ ผลงานรวมครับพี่น้อง ให้ตอนปลาตัวนึง โอ้ย
เบ็ดมันจักหลายเจ้าแต่หลัง
ก็ได้ต้มครับ
สิได้ต้มนี่สิได้ตากสิย่างเนาะ
ไปต้มในย่างครับ
ตายเลยนะ
ตายเบิดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม วัยรุ่นเสียสมครับ